สวัสดีครับ ผมแอนนโปเลียน และก็พบกับผมอีกครั้งจากช่อง History by Admin Napoleon วันนี้แอดก็จะมาทำเรื่องที่หลายคนเรียกร้องนะครับ นั่นคือเรื่องของปรัสเซีย ในช่วงสงครามนโปเลียน ซึ่งแอดก็จะขอปูพื้นก่อนนะครับว่าก่อนที่จะมาเข้าสงครามนโปเลียนเนี่ย ปรัสเซียมีสภาพการเมืองเป็นอย่างไร โดยแอดจะเน้นไปที่ตัวกษัตริย์นะครับ และการเมืองระหว่างประเทศเป็นหลัก ก็ไม่ให้เสียเวลานะครับ มาเริ่มกันเลย ภายหลังสงครามเจ็ดปี ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าชัยชนะของเฟรเดริกมหาราชนั้น เป็นชัยชนะที่ราคาแพง มันทำให้ปรัสเซียเสียหายอย่างหนัก เฟรเดริกสูญเสียทหารไปกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น นาย ต่อสงครามเจ็ดปี สภาพบ้านเมืองของปรัสเซียนั้น เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับในห้วงสงครามสามสิบปี บ้านเมืองของปรัสเซียนะครับ ถูกเผาทำลายจำนวนมาก ประชาชนก็ต้องพลัดถิ่น ปศุสัตว์ก็ถูกต้อนไป ซึ่งภายหลังจากสงครามเจ็ดปีนะครับ ปรัสเซียก็สามารถฟื้นตัวได้ แต่มันก็เป็นบทเรียนให้กับเฟรเดริกมหาราชนะครับ มีแนวคิดในการทำสงครามและยุทธศาสตร์การเมืองที่เปลี่ยนแปลงไป เขามองว่าการนำกองทัพไปบวกในสมรภูมิเนี่ย มันเป็นเรื่องเสี่ยง และรังแต่จะนำความสูญเสียมาให้ เฟรเดริกนะครับได้ใช้กองทัพปรัสเซียในห้วงหลังเนี่ย เป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์เหมือนกระดานหมากรุก โดยเน้นการเดินทัพ การโชว์กำลัง ไม่เน้นไปรบกลางแปลงแบบสมัยก่อน หลังจากสงครามเจ็ดปีนะครับ ก็เกิดสงครามกับออสเตรียครั้งหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเรียกว่าสงครามมันฝรั่ง ซึ่งเฟรเดริกก็เอากองทัพมารบกับออสเตรียนะครับ แต่แนวทางการรบนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย แต่แต่ก่อนที่เขาจะนำกองทัพไปเผชิญหน้าข้าศึกตรงๆนะครับ มาในคราวนี้เนี่ยกองทัพของเฟรเดริก เน้นไปที่การเดินทัพไปมา การปะทะปราบปราย เพื่อกดดันข้าศึก สงครามก็คลี่คลายลงอย่างลงตัวนะครับ โดยที่ทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่เสียหายหนักมาก และก่อนจะกล่าวถึงบทต่อไปนะครับ ผมก็ขอกล่าวถึงแง่มุมของฝรั่งเศส และปรัสเซียนะครับ ที่เมียงมองซึ่งกันและกัน ว่ามีแนวคิดเป็นอย่างไร โดยฝรั่งเศสและปรัสเซียนะครับ ไม่ได้มีความโกรธแค้นอะไรกัน หรือไม่ได้มียุทธศาสตร์การเมือง ภูมิศาสตร์ที่ขัดแย้งกันนะครับ โดยฝรั่งเศสในห่วงนั้นเนี่ย ก็มองว่าอังกฤษเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่ง แล้วก็จ้องจะเล่นงานอังกฤษตลอด ส่วนปรัสเซียเองนะครับ ก็มองว่าออสเตรียแห่งราชวงศ์ฮับบูเนี่ยเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งเช่นกัน แล้วก็แข่งแย่งชิงดีกันในเยอรมันและโปแลนด์ ในช่วงปลายยุคสมัยของเฟรเดริกมหาราชนะครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเฟรเดริกเนี่ยทำให้ปรัสเซียกลายเป็นมหาอำนาจ กลายเป็น main player หนึ่งของยุโรป แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้งทรัพยากรและประชากรของปรัสเซียนั้น ถือว่าน้อยกว่าชาติมหาอำนาจอื่นมาก พวกเขาไม่มีอาณานิคมบนทะเลและกองเรือ ไม่มีศูนย์กลางการลงทุน หรือธนาคารกลางแบบฝ่ายอังกฤษ แผ่นดินของพวกเขานั้นเป็นแนวยาว และมีหลายส่วนไม่เชื่อมต่อกัน ไม่มีพรมแดนธรรมชาติที่ใช้ป้องกันข้าศึกรุกราน ซึ่งในช่วงสงครามเจ็ดปีนะครับ กองทัพปรัสเซียนะครับ สามารถเอาชนะกองทัพอื่นได้อย่างง่ายดายเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าความสามารถของเฟรดริกมหาราชเนี่ยนะครับ และความจริงจังในการสงครามของเขา เอาง่ายนะครับ หากเทียบกับฝรั่งเศสเนี่ย งบประมาณแผ่นดินเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปเทให้ราชสำนัก ส่วนกองทัพนั้นได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออสเตรียก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ซึ่งงบประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เป็นของราชสำนัก ส่วน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นของกองทัพ แต่ต่างจากปรัสเซียนะครับ ซึ่งมีงบให้พระราชสำนักแค่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่มาทุ่มให้กองทัพกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กองทัพปรัสเซียตอนนั้นนะครับ ยังใช้ระบบแกนต้อน หรือการเกณฑ์ทหารจากภูมิภาคนะครับ ทำให้สามารถระดมพลจากท้องถิ่นได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้นะครับ ชนชั้นสูงปรัสเซียเนี่ย ยังมีใจเป็นนักรบ ซึ่งกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชนชั้นสูงปรัสเซียนะครับ เป็นทหาร จึงไม่แปลกนะครับที่ทำให้ปรัสเซียเนี่ย ตัวเล็กแต่หมัดหนัก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อสิ้นรัชสมัยของพระเจ้าเฟรเดริกที่สอง หรือเฟรเดริกมหาราช ในคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก กษัตริย์ที่ขึ้นครองราชย์ปรัสเซียมาต่อมานะครับ คือพระเจ้าเฟรเดริกวิลเฮล์มที่สอง ซึ่งเป็นพระราชนัดดาของพระเจ้าเฟรเดริกมหาราชนะครับ ซึ่งการขึ้นครองราชย์ของพระองค์เนี่ย ก็ทำให้ทิศทางการเมืองของปรัสเซียน่ะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เฟรเดริกวิลเฮล์มที่สองนะครับ ในนโยบายการเมืองที่เป็นกลาง ซึ่งแนวทางการเมืองต่างประเทศของเขานะครับ ก็ขึ้นกับรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของเขา เขาเอ็ดวาน ฟอนเฮสเบิร์ก โดยเขามีแผนที่เรียกว่าแผนของเฮสเบิร์ก มันคือการเจรจาต่อรองทางการทูตนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนดินแดน หรือได้ดินแดนเพิ่มเติม โดยไม่ต้องทำสงคราม โดยเป้าหมายของปรัสเซียในช่วงเฟรดริกวิลเฮล์มที่สองนะครับ คือความพยายามรักษาความเป็นกลาง และยังคงเป็นมหาอำนาจในเยอรมันทางตอนเหนือ ส่วนการปฏิรูปรัฐในรัชสมัยของพระองค์นะครับ ก็มีอะไรมากเหล่ารัฐมนตรีแม่ทัพหรือเสนาธิการนะครับ ก็ถูกเรียกมาใช้ตามความโปรดปราน แต่ละหน่วยงานและกระทรวงต่างๆนะครับ ก็ทำงานแบบของใครของมัน ไม่ขึ้นต่อกันและกัน โดยความท้าทายแรกของเฟรเดริกวิลเฮล์มที่สองนะครับ นั่นคือการเข้าไปแทรกแซงการเมืองภายในของดัตช์ ซึ่งในเวลานั้นนะครับ พระขนิษฐาของเฟรเดริกวิลเฮล์มที่สองนะครับ ได้ไปแต่งงานกับเจ้าชายแห่งออเรนจ์นะครับ ซึ่งเป็น stadtholder หรือผู้ครองรัฐของดัตช์นะครับ ซึ่งเวลานั้นเนี่ยก็มีกลุ่มผู้รักชาติ หรือกลุ่มแพทริออตกำลังต่อต้านและเกิดการจลาจล เพื่อต่อต้านอำนาจของสเตทโฮเดอร์ แน่นอนนะครับ ในฐานะพี่เขยเนี่ย กษัตริย์ปรัสเซียก็เลยยกทัพเพื่อไปปราบปรามผู้รักชาตินะครับ แล้วก็ทำให้ดัตช์เนี่ยมาสงบอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถามว่าปรัสเซียได้อะไรไหม ก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ ได้แค่โชว์ power เฉยว่าตัวเองเนี่ยยังมีความแข็งแกร่งอยู่ รวมถึงเป็นการบอกในๆว่า ในตอนนี้ รัฐอยู่ภายใต้การคุ้มครองของปรัสเซีย และปัญหาที่กำลังตามมาต่อนะครับ นั่นคือปัญหาการปฏิวัติฝรั่งเศส และปัญหาการแบ่งโปแลนด์ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าปรัสเซียเนี่ย มุ่งเน้นน้ำหนักไปทางโปแลนด์มากกว่าอยู่แล้ว จนกระทั่งขนาดคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ ตอนนั้นเนี่ย ออสเตรียกำลังทำสงครามกับออตโตมันอยู่ ฟรีดริกวิลเฮมที่สองเห็นโอกาสนะครับ ก็กำลังยกทัพเนี่ยไปตีกับออสเตรียเสียด้วยซ้ำ แต่เหมือนโชคดีนะครับที่ฝ่ายออสเตรียเนี่ยเปิดการเจรจานะครับ โดยทั้งสองฝ่ายเนี่ย มีการแบ่งผลประโยชน์ในโปแลนด์ที่ลงตัว รวมถึงออสเตรียเนี่ย ยังสามารถดึงปรัสเซียนะครับ มาเป็นพันธมิตรเพื่อรบกับฝรั่งเศส ในสงครามปฏิวัติที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ ปรัสเซียเข้าร่วมสงครามปฏิวัติฝรั่งเศสในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง แต่ฝรั่งเศสในตอนนี้นะครับ อันเป็นคนละรัฐ กับฝรั่งเศสที่ปรัสเซียกำลังเผชิญหน้า ในสงครามเจ็ดปี กองทัพของพวกเขานะครับ ประกอบด้วยผู้รักชาติจำนวนมาก ซึ่งกำลังตกอยู่ในภาวะกลัวและหวาดระแวง การลุกรานจากต่างชาติ ยิ่งคำประกาศของดยุคแห่งบรุนวิกนะครับ ผบ.กองทัพพันธมิตร ซึ่งก็เป็นแม่ทัพปรัสเซียนะครับ ได้ไปประกาศคร่าวๆว่าถ้าเกิดชาวฝรั่งเศสเนี่ย แตะต้องพระเจ้าหลุย ในราชวงศ์แต่ปลายเส้นผมเนี่ย เขาจะเผาปารีสให้วอดวายทำให้กลายเป็นเมืองผี ยิ่งทำให้ชาวฝรั่งเศสตอนนั้นนะครับพานิคใหญ่เลย แล้วเกิดความวุ่นวายไปทั่ว และกองทัพฝรั่งเศสนะครับก็สามารถเอาชนะกองทัพปรัสเซียได้อย่างปาฏิหาริย์ที่เมืองไวมี่ แต่คือแพ้ที่ไวมี่แล้วก็ไม่ได้จบนะครับ ปรัสเซียก็ยังรบต่ออีกสามปี แต่เอาตรงๆนะครับปรัสเซียก็รบแบบขอไปทีแหละ รบไปงั้น พอพระเจ้าเฟรดริกวิลเฮมที่สองนะครับ เห็นว่ารบกับฝรั่งเศสเนี่ยไม่น่าได้ประโยชน์อะไร เขาเลยไม่ได้ทุ่มเทมากกับสงครามครั้งนี้ รวมถึงการร่วมงานกับอริเก่าอย่างออสเตรียนะครับ ก็ยากเหลือเกิน และที่สำคัญนะครับกระเป๋าเงินอย่างฝ่ายอังกฤษเนี่ย ก็ดูจ่ายเงินไม่คุ้มค่าที่จะทำสงครามเสียเลย ท้ายสุดแล้วนะครับ ปรัสเซียเลยถอนตัวจากสงครามซึ่งก็เป็นไปตามที่ฝรั่งเศสต้องการนะครับ โดยทั้งสองฝ่ายเนี่ย สงบศึกกันในสนธิสัญญาแห่งเบเซล วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า สนธิสัญญาเนี่ยนะครับเรียกว่าได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ทั้งปรัสเซียและฝรั่งเศส โดยปรัสเซียเนี่ย ได้รับการยอมรับจากฝรั่งเศสว่า จะเป็นใหญ่ทางเหนือของเยอรมัน รวมถึงทั้งสองฝ่ายนะครับจะไม่ลุกรานกันด้วยปรัสเซียตอนนี้นะครับ ไปสนใจการแบ่งโปแลนด์ทางภาคตะวันออกพวกเขามากกว่าส่วนฝรั่งเศสก็ดีใจนะครับที่พวกเขาเนี่ยสามารถขจัดคู่แข่งมาได้อีกคนหนึ่ง เมื่อสิ้นรัชสมัยของพระเจ้าเฟรเดริกวิลเฮมที่สอง ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ในเวลานั้นนะครับ ปรัสเซียได้ดินแดนเพิ่มกว่า สามแสน ตารางไมล์ และประชากรเพิ่มกว่า สามจุดสอง ล้านคน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับได้มาจากทางการทูต โดยแทบจะไม่สูญเสียเลือดเนื้อเลยเสียด้วยซ้ำ เฟรเดริกวิลเฮมที่สองนะครับ ก็ถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งในแง่การทูต และคนที่จะครองราชย์ ในเวลาต่อมานะครับ ก็คือเฟรเดริกวิลเฮมที่สาม กษัตริย์หนุ่มวัยยี่สิบหกปี ซึ่งในยุคของเขาเนี่ยก็นำมาสู่ความเปลี่ยนแปลงมากมายของปรัสเซียนะครับ เฟรเดริกวิลเฮมที่สามนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นกษัตริย์ที่มีพระทัยไม่มั่นคงนะครับ และมักจะเชื่อคำปรึกษาของขุนนางเสมอ พระองค์ก็ยังคงยึดนโยบายแบบสมัยพระบิดานะครับ นั่นคือการวางตัวเป็นกลาง โดยช่วงคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย จักรวรรดิรัสเซียนะครับ ภายใต้การนำของพระเจ้าซาร์พอที่หนึ่งเนี่ย ก็ได้ตั้งสันนิบาตชาติเป็นกลางขึ้นมา เพื่อมาคานอำนาจของพวกฝรั่งเศสกับอังกฤษนะครับ ที่ตีกันอยู่นั่นแหละ ไม่อยากจบสักที แต่งั้นเพียงปีเดียวนะครับ พระเจ้าซาร์พอที่หนึ่งก็โดนลอบปลงพระชนม์ ทำให้สันนิบาตดังกล่าวเนี่ยล่ม แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับปรัสเซียมากนะครับ ปรัสเซียตอนนั้นเนี่ยก็อยู่นิ่งๆ จนกระทั่งการมาของผู้นำฝรั่งเศสคนใหม่ อย่างกงสุลนโปเลียน ซึ่งเรียกว่าจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาล เอาจริงๆนะครับ นโปเลียนเนี่ยก็ไม่ได้อยากรบกับปรัสเซีย เขายังคงคิดอยู่เสมอว่ากองทัพปรัสเซียเนี่ยน่าเกรงขาม และอยากจะบึงปรัสเซียมามิตรเสียด้วยซ้ำ แต่วิลเฮมนะครับ ก็ไม่อยากให้ฝรั่งเศสเนี่ยแผ่อิทธิพลเข้ามาในเยอรมันเยอะเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในช่วงคริสต์ศักราช หนึ่งแปดศูนย์สาม เมื่อนโปเลียนเนี่ย เสนอตัวเป็น คนไกล่เกลี่ยปัญหาในรัฐเยอรมัน และเมื่อสงครามนโปเลียนระเบิดนะครับ ในช่วงพฤษภาคมคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสาม ตอนนั้นปรัสเซียก็ยังเป็นกลางนะครับ แต่ว่ากองทัพฝรั่งเศสเนี่ย มายึดเอาเมืองฮันโนเวอร์ ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของแบรนเดนเบิร์ก ห่างจากเบอร์ลินไปไม่ไกลนัก เสมือนในตอนนี้นะครับ นโปเลียนเนี่ยถือมีดจ่อคอปรัสเซียอยู่ สร้างความกังวลใจให้ปรัสเซียยิ่งนัก ในห่วงนี้เองนะครับ ที่เริ่มเกิดฝักฝ่ายในราชสำนักของปรัสเซีย โดยฝ่ายแรกนะครับ คือพวกนิยมสงคราม ซึ่งก็ไม่นำโดยคนอื่นคนไกลนะครับ นั่นคือพระราชินีหลุย พระชายาของพระเจ้าเฟรเดริกวิลเฮมที่สามเอง โดยพระราชินีหลุยนะครับได้เสนอให้ปรัสเซียเนี่ย ไปปรองดองรัสเซียเพื่อคานหน้ากับฝรั่งเศส ส่วนอีกขั้วนะครับก็คือรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศกราฟวอนเฮิร์วิท ซึ่งก็สนับสนุนแนวทางของ เฟรเดริกวิลเฮมที่สองนะครับ ก็คือพยายามใช้การเมืองเนี่ยถ่วงดุลมหาอำนาจ และหาช่องชิงดินแดนเพื่อได้ประโยชน์ ในช่วงนั้นนะครับนโปเลียนก็จะเสนอว่าจะยอมยกฮันโนเวอร์ให้ถ้าเกิดปรัสเซียเป็นพันธมิตรต่อต้านอังกฤษ แต่วิลเฮมที่สามนะครับ ก็ไม่ตัดสินใจในเรื่องนี้ และในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า นะครับ เมื่อสงครามสัมพันธมิตรที่สามได้ระเบิดขึ้น ปรัสเซียในเวลานั้นนะครับยังคงเป็นกลางอย่างเหนียวแน่น ในขณะที่ทางยุโรปเนี่ยลุกเป็นไฟแล้ว โดยในเวลานั้นเนี่ยกองทัพฝรั่งเศสนะครับได้เดินทัพผ่านเมืองอังเบิร์ก ซึ่งเป็นเมืองของปรัสเซียอย่างหน้าตาเฉยรวมถึงพระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์ที่หนึ่งนะครับ ก็เดินทางมาติดต่อกับพระองค์โดยตรงเลย ก็เพื่อกดดันนะครับ ให้เฟรเดริกวิลเฮมที่สามเนี่ยเข้าร่วมสงครามด้วย หรือไม่อย่างน้อยนะครับ ขอเดินทัพผ่านปรัสเซียก็ดี ซึ่งท้ายสุดนะครับเฟรเดริกวิลเฮมที่สามเนี่ยก็ไม่ได้เข้าร่วมสงคราม แต่ให้กองทัพรัสเซียนะครับ เดินทัพผ่านเขตแดนของตนไปได้ปรัสเซียก็ยังคงรักษาความเป็นกลางได้นะครับ ในคริสตศักราช หนึ่งแปดศูนย์ห้า ในขณะที่ฝ่ายพันธมิตรเนี่ยพ่ายแพ้นโปเลียนยับเยิน อิทธิพลของนโปเลียนในเยอรมันนะครับ เริ่มเด่นชัดมากขึ้น และในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นภัยกับปรัสเซีย ก็ไม่วายนะครับ ด้วยความพยายามของเฮิร์กวิทเนี่ย เขาก็ได้ไปเจรจากับนโปเลียน เพื่อขอแลกดินแดนเล็กๆ ได้แก่ เนเชแตล อังเบิร์ก และคลีฟให้กับฝรั่งเศส แลกกับฮันโนเวอร์นะครับ ซึ่งเป็นรัฐที่ใหญ่กว่า และอยู่ใกล้แบรนเดนเบิร์ก อันเป็นที่ตั้งเบอร์ลิน เมืองหลวงของปรัสเซีย ซึ่งนโปเลียนก็ตกลงตามนั้นนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นชัยชนะทางการทูตของปรัสเซียครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ได้ทันได้มอบฮันโนเวอร์ให้ปรัสเซียนะครับ ปรากฏว่านโปเลียนก็ได้ตั้งสมาพันธรัฐแห่งไรน์ขึ้นมา อันเป็นการรวมตัวของรัฐเยอรมันเล็กๆนะครับ ภายใต้การพิทักษ์ของนโปเลียน รวมถึงนโปเลียนตอนนั้นนะครับ ยังพยายามบีบแซกซอนเนี่ยให้มาเข้าร่วมสมาพันธรัฐนี้ด้วย แต่แซกซอนก็ไม่ยอมนะครับ มาขอเป็นพันธมิตรกับปรัสเซียดีกว่า และไม่นานนะครับ ก็มีข่าวหลุดมาอีกว่านโปเลียนเนี่ยไม่ได้คิดจะมอบฮันโนเวอร์ให้ปรัสเซียเลย แต่กำลังเจรจานะครับ มอบมาให้อังกฤษ เพื่อที่จะขอสงบศึกด้วย เฟรเดริกวิลเฮมที่สามตอนนี้ครับ เหมือนถูกหลอกและหยามเกียรติอย่างมาก ประกอบกับคำยุยงของพระชายานะครับ พระราชินีหลุย และเหตุการณ์ต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นในเยอรมัน อันเป็นกระแสที่เริ่มต่อต้านนโปเลียนนะครับทำให้ท้ายสุดแล้วเนี่ยเฟรเดริกวิลเฮมที่สามได้ละทิ้งความเป็นกลางตนที่ถือครองมาอย่างยาวนานกว่าสิบปี ประกาศสงครามของฝรั่งเศส ในช่วงตุลาคมคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหก ซึ่งก็เป็นสงครามที่เปลี่ยนปรัสเซียไปตลอดกาลนะครับ ถามว่าเป็นไงนะครับ ก็ไปดูได้ในพอดแคสต์นะครับ เคยทำลงไปแล้ว แต่สำหรับวันนี้นะครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ให้รู้เบื้องต้นว่าก่อนที่ปรัสเซียจะเข้าสู่สงครามนโปเลียนเนี่ย พวกเขามีแนวคิดทางยุทธศาสตร์ของชาติอย่างไร และการเมืองต่างประเทศอย่างไรสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ